ตอนที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ตามประทับเจ้าเมือง เรื่องที่วังร้อยบุปผาช่วยกุยจีมาและสังหารเจ้าสำนักกับศิษย์มากมายอย่างเหี้ยมโหดเพียงไม่นานก็ลือกันทั่วทั้งเกาะ ทุกคนรู้แล้วว่ากุยจีเป็นผู้สมรู้ร่วมคิดในการสังหารอดีตเจ้าเมืองนึกไม่ถึงว่าวังร้อยบุปผาจะช่วยเหลือนางหรือพวกเขาจะเกี่ยวข้องกับการเสียชีวิตของอดีตเจ้าเมืองสำนักยุทธภพไม่น้อยขอให้ลงโทษวังร้อยบุปผาสถานหนักชยาโฮอี้กลับไม่ออกหน้าเสียทีขณะนี้ข่าวลือเกี่ยวกับความขัดแย้งระหว่างลิงอินกับชยาโฮชิงแพร่สะพัดเสียปกฟ้าคลุมดินแม้แต่พ่อค้าหาบเร่ริมทาง ก็กำลังพูดถึงลิงอินว่าไม่เคยยอมรับบิดาอย่างชยาโฮชิงเลยเคียดแค้นที่เขาทำร้ายอินซีตายในตอนนั้นมาตลอด ซ้ำยังเคยป่าวประกาศว่าหากมีโอกาสจะแก้แค้นให้มารดาไม่ต้องเดาก็รู้ว่านี่มีคนคอยเติมเชื้อเพลิงให้เปลวไฟอยู่เบื้องหลังยามมื้อค่ำ ทั้งครอบครัวมารวมตัวกันที่ตำหนักหลิงเซียวเซียวเซียวคีบท้องปลาสดนุ่มลิ้นชิ้นหนึ่งใส่ชามองค์หญิงหุยอันถามอย่างฉงนว่าชยาโฮอี้ทำได้แค่นี้จริงๆนะหรือดูไม่เหมือนเขาเลยองค์หญิงหุยอันเพลิดเพลินกับการถูกคีบอาหารให้จากสาวใช้ตัวน้อยตรัสว่า ข่าวลือก็เป็นสิ่งที่น่ากลัวเช่นกันนะเสียงของคนจำนวนมากพูดไปพูดมาก็ทำให้เรื่องผิดกลายเป็นถูกเรื่องถูกกลายเป็นผิดได้หากคนบนเกาะต่างเชื่อกันหมดก็ไม่เป็นผลดีต่อลิงอินได้เซลเซลมององค์หญิงหุยอันแวบแรกนึกไม่ถึงว่าจะใช้สายตาประหนึ่งปลาบปลื้มของมารดามอง วาวาโตแล้วเว่ยเสี่ยวเป่าไม่อยากอุดอู้อยู่ในบ้านยื่นมือออกไปด้านนอกไม่หยุดจะหวังอุ้มเจ้าหนูจำม่ำคนนี้เอาไว้คว้ามือน้อยๆของนางกลับมานางก็ยื่นออกไปอีกคนจะหวังรีบเอ่ยว่าเอาละเอาละจะอุ้มเจ้าออกไปให้เซียวเซียวชำเลืองมองเจ้าหนูน้อยบางคนนิ่งๆแวบหนึ่ง เว่ยเสี่ยวเป่าคล้ายสัมผัสให้ถึงไอสังหารจากท่านแม่ผู้สูงส่ง ผันเมื่อมือวายแล้วเจ้าหวังเอ็นดูพวกเด็กๆอย่างไร้ขอบเขตแต่นางก็เอ็นดูซูเซียวเซียวเช่นกันเว่ยเสี่ยวเป่าคล้ายตระหนักได้ว่าตำแหน่งในบ้านของตนนั้นสู้มารดาไม่ได้จึงทำตัวน่าเอ็นดูแต่โดยดีกินมือน้อยๆเล่นอยู่ในอ้อมแขนเจ้าวัง เว่ยหลูหลังแอบเข้ามาหาเงียบๆเอ่ยเสียงเบากับเว่ยเสี่ยวเป่าว่าเดี๋ยวลุงหกจะพาเจ้าออกไปเล่นเว่ยเสี่ยวเป่าแววตาเป็นประกายแอ ซูเซียวเซียวกำลังเค้นสมองคาดเดาความคิดชยาโฮอี้อยู่ชยาโฮอี้จะต้องมีแผนอีกแน่จะเป็นไปอะไรกันสองวันต่อมาข่าวร้ายส่งมาว่าเครื่องหอมของวังร้อยบุปผามีปัญหาคนมากมายถูกพิษร้านรวงของวังร้อยบุปผาไม่น้อยถูกครอบครัวของผู้เสียหายและปัญญาชนผดุงคุณธรรมที่ผ่านทางมาลงมือทุบทิ้งศิษย์ไม่น้อยถูกทำร้ายบาดเจ็บบรรดาสำนักต่างๆและร้านค้าที่มาจับจองเครื่องหอมกับวังร้อยบุปผาก็ทยอยกันหยุดการค้าขายกับวังร้อยบุปผาไม่เพียงไม่จ่ายเงินของเดือนที่แล้วเท่านั้นยังโวยวายให้วังร้อยบุปผาชดใช้เงินด้วย คนพวกนี้ยังไปฟ้องร้องถึงจวนเจ้าเมืองขอให้ชยาโฮอี้ผดุงคุณธรรมให้พวกเขาชยาโฮอี้ก็ยังคงไม่ออกหน้าเหตุใดเจ้าเมืองไม่ออกมาพบพวกเรานั่นสิไม่ใช่เป็นเจ้าเมืองแล้วหรือก็ควรทำกิจที่เจ้าเมืองพึงกระทำสิทุกคนใจเย็นๆชยาโฮเจิงยืนอยู่หน้าประตูจวนเจ้าเมืองทำใจเย็นปลอบทุกคนอย่างลุแก่โทษทุกคนต่างรู้กันว่าท่านปู่ข้าร่างกายไม่แข็งแรงมาโดยตลอด ผู้โซชิวสอหาหมอมารักษาให้ท่านปู่ข้าหลายปีไม่นานนี้ทำให้ท่านปู่ข้าฟื้นฟูขึ้นมาบ้างในที่สุดแต่เนื่องจากการเสียชีวิตของท่านพ่อบุญธรรมท่านปู่ข้าเสียใจหนักได้รับความกระทบกระเทือนใจกอบกับหมู่นี้เอ่ยมาถึงตรงนี้เขาก็ยังไว้ทว่าทุกคนต่างรู้ดีว่าเขาหมายถึงเรื่องของอินลินท่านปู่ข้า ยากจะรับไหวขอทุกคนโปรดให้ท่านปู่ข้าสักหน่อย ความเสียหายของทุกคนพวกเราจวนเจ้เมืองจะต้องรับผิดชอบให้ถึงที่สุดแน่นอน ทุกคนมาลงบันทึกความเสียหายตรงนี้ก่อน ลู่เอาเทียนที่มาช่วยระงับสถานการณ์ปู่ย่ามันเถิดลงบันทึกความเสียหายอะไร ไม่มีหลักฐานอาศัยแค่ปากเปล่าทั้งนั้น นี่เจ้ากำลังให้สินบนอย่างโจ่งแจ้ง เขาถีบก้นรองเจ้าสำนักไปทีหนึ่งไม่ได้ยินคุณชายใหญ่พูดหรือยังไม่รีบไปลงบันทึกความเสียหายอีก รองเจ้าสำนักสีหน้ามึนงงเอ่ยเสียงเบาว่า พวกเรามีอะไรเสียหายหรือลู่เอาเทียนแกมให้คอโล่งสีหน้าจริงจังเอ่ยว่า แกะของวังร้อยบุพากินแล้วทำพวกศิษย์ท้องเสียค่ารักษากับค่ายาห้าพันตำลึง รองเจ้าสำนักพันขาเซวูบเกือบล้มลงไปแล้วหน้าเนื้อใจเสือเพียงนี้เชียวหรือเขาเหลือบมองชยาหัวเจิงที่กำลังหันมองทางนี้อย่างละสายตาชยาหัวเจิงสีหน้าแช่มชื่นเอ่ยว่าไปเถิดรองเจ้าสำนักยางความเสียหายที่วังร้อยบุพาสร้างให้กับทุกคน พวกเราจวนเจ้าเมืองจะชดใช้เองนี่นี่ละอายใจนักรองเจ้าสำนักยิ้มแย่ๆมาแทรกแถวเป็นคนแรกหนึ่งหมื่นตำลึงองครักษ์ที่ถือพู่กันจดบัญชีสงสัยลู่เอาเทียนสีหน้าไม่เปลี่ยนราวกับไม่ได้ยินอะไรทั้งสิ้นชยาโฮเจิงยิ้มจางนกที่ดีจะรู้จักเลือกกิ่งไม้พำนักนอนต่อไปนี้ก็เป็นคนกันเองแล้วหากเจ้าสำนักลู่ต้องการสิ่งใดอีกก็มาบอกข้าก็พอลู่เอาเทียนแววตาเป็นประกายวาววับพูดจริงๆหรือชยาโฮเจิงยิ้มเอ่ยจริงแท้แน่นอนลู่เอาเทียนสูดหายใจลึกเอ่ยอย่างไม่เกรงใจสักนิดว่าพูดตรงๆก็ยังขาดเงินแต่งภรรยาอยู่อีกชยาโฮเจิงเงียบชยาโฮเจิงไม่กลัวลู่เอาเทียนละโมบเอาเงินทองหรอกคนซื่อสัตย์บีบคั้นยากคนโลภมากไม่รู้จักพอสิจึงจะควบคุมง่ายกว่าเขาพาลู่เอาเทียนไปยังเรือนของตนให้คนหยิบของมีค่ามาสองสามอย่างลู่เอาเทียนเลือกของพางหูพึงฟังชยาโฮเจิงสนทนากับองครักษ์ชยาโฮเจิงยืนอยู่ล่างระเบียงทางเดินเสียงแผ่วเบามากลู่เอาเทียนได้ยินแว่วๆไม่กี่คำทำนองว่ายังหาไม่เจอสุนัขล่าเนื้อล่ะในคืนนั้นลู่เอาเทียนก็ห่อตัวเองเป็นบาจางดำไปยังวังร้อยบุพาอีกคราเขาไปที่ตำหนักเฟยอินเป็นที่แรกคนที่เปิดประตูเรือนให้เขาคือซิ่งเอ๋อดวงตาเมล็ดซิ่งของซิ่งเอ๋อถลึงโตเอ่ยว่าท่านยังกล้ามาอีก ลู่เอาเทียนยื่นเท้าออกไปขวางประตูเรือนที่กำลังจะปิดเอาไว้เอ่ยเสียงเบาว่าแม่นางซิ่งเอ๋อข้ามาส่งข่าวต่างหาก เจ้าให้ข้าเข้าไปเถิดนะซิ่งเอ๋อให้เขาเข้ามาเซียวเซียวเซียวเอ่ยเจ้าค่ะคุณหนูซิ่งเอ๋อเปิดประตูให้เขาอย่างโมโหซูเซียวเล่นหมากรุกกับเว่ยชิงอยู่ในลานเรือนพวกเด็กๆเข้านอนแล้วเจ้าแม่นั่งกินถังหัวลู่อยู่บนหลังคาทำเอาลู่เทียนอยากจนน้ำลายสอเจ้าสำนักลู่เชิญนั่งซูเซียวเอ่ยลู่เทียนเดินไปนั่งเขามองซิ่งเอ๋อที่นั่งยองกับพื้นเหมือนกำลังจะล้างทำความสะอาดบางอย่างอยู่จึงถามว่าอากาศหนาวเพียงนี้แม่นางซิ่งเอ๋อไม่กลัวมือแข็งหรือ ข้าไม่หนาวเสียหน่อยซิ่งเอ๋อเอ่ยข้ารู้สึกว่าห้องครัวจะอุ่นกว่านะท่านอยากให้ข้าไปทำลูกอมถวยท่านกระมังแฮมดูเอาเทียนถูกแทงใจดำจนสีหน้ากระกระอวนซิ่งเอ๋อกำลังเช็ดก้อนหินน้อยให้เออหูอยู่เออหูเมื่อก่อนจะเช็ดเอง น้อยยิ่งนักที่จะยืมมือคนอื่นซิ่งเอ๋อกลัวว่าเขาจะหนาวจึงให้เขาเข้านอนก่อนนางรับปากว่าจะเช็ดก้อนหินน้อยทุกก้อนของเขาให้สะอาดเอี่ยมเจ้าสำนักลู่กระกระอวนแล้วรีบเข้าเรื่องทันทีวันนี้ข้าพบความลับของชยาโหอี้อย่างหนึ่งเขากับชยาหัวเจิงมันกำลังหาของบางอย่างอยู่เหมือนกัน แม้แต่สุนัขล่าเนื้อของนิกายเบญจพิษก็ออกมาใช้แล้วชยาโฮชิงซูเซียวถามชยาโฮชิงหายไปในคืนนั้นสุนัขล่าเนื้อของนิกายเบญจพิษก็ออกมาตามหาคนแล้วเพียงแต่ว่าคืนนั้นฝนตกหนักชะล้างกลิ่นของชยาโฮชิงไปหมดจด เจ้าเมืองตายไปแล้วไม่ใช่หรือยังจะตามหาอะไรอีกหลัวเทียนมองโซเซียวอย่างประหลาดใจพลันกระจ่างแจ้งเจ้าเมืองยังไม่ตายหรือหัวของเขาต่างหากโซเซียวเอ่ยเสริมคำพูดเมื่อครู่ที่ยังพูดไม่จบลั่วเทียนเงียบ ลัวเทียนเอ่ยเจ้าเมืองถูกคนสังหารตายอยู่ข้างนอกหัวเขาจะมาอยู่ในตำหนักของตัวเองได้อย่างไรโซเซียวเอ่ยเจ้ากำลังบอกว่าพวกเขาหากันอยู่ในตำหนักของเจ้าเมืองอย่างนั้นหรือลัวเทียนอยู่ข้างกายพวกโซเซียว มาตลอดจึงได้นิสัยเข้มงวดมาด้วย จากการสังเกตของข้าใช่โซเซียวลูบคางคล้ายคิดบางอย่างอยู่พลางพึมพำว่าพวกเขากำลังจะหาอะไรในตำหนักเจ้าเมืองกันนะหาสิ่งนี้เสียงเว่ยชิงพุ่งขึ้นทั้งสองหันหน้าไปมองพบว่าเว่ยชิงที่เดิมทีนั่งอยู่บนม้านั่งหินไม่รู้ว่ามาอยู่ข้างกายซิ่งเอ๋อตั้งแต่เมื่อใด อีกทั้งยังหยิบบางอย่างทรงเหลี่ยมๆออกมาจากกองก้อนหินน้อยที่ซิ่งเอ๋อเช็ดแล้วเอ๋โซเซียวโคลงศีรษะเว่ยชิงหันมองนางยิ้มจางๆให้ ตาประทับเจ้าเมือง ตอนที่หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบสองชยาโฮแห่งเฟิงตูลูอเทียนสะดุ้งโยงปู่ย่ามันเถิดความลับยิ่งใหญ่เพียงนี้ข้าไม่อยากรู้ซูเซียวรีบเดินมาเว่ยชิงยื่นตาประทับเจ้าเมืองให้นางซูเซียวพลิกไปพลิกมามองดูนี่คือตาเจ้าเมืองหรือชยาโฮเฟิงตู เมืองเฟิงตูตระกูลชยาโฮกอบกับเนื้อหยกพิเศษของตาราชรัญญกรชิ้นนี้ มากพอจะอธิบายความพิเศษของมันแล้วเหตุใดจึงมาปนอยู่กับก้อนหินน้อยของเอ้อหูได้ซูเซียวหันมองซิ่งเอ๋ออย่างประหลาดใจสุดจะเปรียบ ซิ่งเอ๋อมองออกถึงความตกใจและความสงสัยของคุณหนูตนนางส่ายหน้าพืชข้าก็ไม่ทราบเหมือนกันเจ้าค่ะข้าจะไปถามเอ้อหูคุณหนูพรุ่งนี้ค่อยไปถามเถิดรอไม่ได้แล้วเรื่องใหญ่เพียงนี้จำต้องกระจ่างถึงที่มาที่ไปของตาประทับเจ้าเมืองซูเซียวเข้ามาในห้องของเจ้าหนูทั้งสามพวกเขากำลังหลับอุตุแขนขาชี้ฟ้าซูเซียวฟุบกับเตียง จิ้มใบหน้ารูปไข่ดวงน้อยของเอ้อหูเรียกเสียงเบาเอ้อหูเอ้อหู เอ้อหูสลึมสลือลืมตาขึ้นเรียกท่านแม่อย่างงัวเงียซูเซียวใจแทบละลายแล้วหยิบตาประทับเจ้าเมืองออกมาโบกไปมาตรงหน้าเขาเอ้อหูนี่ใช่ของเจ้าหรือไม่เอ้อหูเป็นเด็กที่อารมณ์ดีที่สุดเขาหลับอยู่ถูกปลุกขึ้นมาก็ไม่โกรธพยายามลืมตาขึ้น เป็นเส้นเล็กๆสองข้างมองดูใช่ของเอ้อหูเจ้าเอามาจากไหนหรือซูเซียวถามอีกใช้หินน้อยนำโชคแลกจากท่านปู่เจ้าเมืองมาหินน้อยนำโชคหรือซูเซียวแอบชงนก้อนหินอะไรของเจ้ากันสามารถทำให้ชยาโฮชิงยอมแลกตาประทับเจ้าเมืองกับเจ้าได้ เจ้าใช้ทองคำแลกกับเขาหรือไม่สิต่อให้นี่เป็นทองคำก็แลกมาไม่ได้เออโหมุดอ้อมอกโซเซียวเอ่ยสลึมสลือว่าท่านปู่เจ้าเมืองดื่มหนักโซเซียวมุมปากกระตุกที่แท้เป็นเช่นนี้วันนั้นคืนจับกุมผู้โซลิว กอบกับชยาโฮชิงยังริษยาเว่ยซุยด้วยเพื่อขัดตาม ทับให้เว่ยซุยลิงอินจึงรั้งชยาโฮชิงอยู่กินข้าวต่อครั้นชยาโฮชิงอารมณ์ดีก็ร่ำสุราไปหลายจอกจนเมาไม้ได้ยินว่ายังหมอบกับพื้นให้เด็กๆทั้งสามขี่เป็นม้าขี่จนเอวเคล็ดเอวยอก เดินเหินยังโซเซไปมาอ้อมันจะมีเรื่องนี้อยู่จริงๆลิงอินมาจากตำหนักชิงอินหลังจากฟังที่มาที่ไปแล้วก็นึกย้อนภาพเหตุการณ์ในวันนั้น เออหูคุยบางอย่างกับเขาซ้ำยังเอาก้อนหินน้อยของตัวเองออกมาให้เขาดูข้าไม่ได้ใส่ใจหลักๆคือไม่คาดคิดว่าเออหูเจ้าหนูน้อยจอมฉลาดจะหมายตาประทับเจ้าเมืองเอาไว้ตาประทับเจ้าเมืองงดงามจริงๆซูเซียวเอ่ยวัสดุของตาประทับเจ้าเมืองเป็นหยกเหอซื่อปีที่หาได้ยากยิ่งงานแกะสลักซับซ้อนหลายเส้นวิจิตรและประณีตขนาดเล็กกว่าตาราชรัญญากรของราชวงศ์สะดวกแก่การพกพาเออหูตาแหลมโซเซลอดชื่นชมลูกชายอีกคนไม่ได้ นานๆทีลิงอินจะรู้สึกว่าเจ้าเสียเนรคุณทำคุณใหญ่เช่นกันที่ทั้งสองไม่รู้คือความจริงแล้วในเรื่องนี้ยังมีเหตุการณ์เล็กๆแทรกอยู่ด้วยหลังจากที่ชยาโหชิงจับผู้โสหลิวที่ขโมยลูกแก้วมังกร ออกจากจวงได้คาหนังคาเขาก็มั่นใจแล้วว่าชยาโหอี้มีความทะเยอทะยานตามหลักแล้วเขาน่าจะรีบกลับไปซักไซเอาความกับชยาโหอี้ทันที ขณะนั้นลิงอินดังเขาให้อยู่กินข้าว หากเขามัวแต่คิดจะซักไซเอาความชยาโหอี้ ปฏิเสธคำเชิญลิงอินเช่นนั้นเขาก็จะนำตาประทับเจ้าเมืองเข้าไปติดกับเองเคราะห์ดีที่เขาไม่ได้ทำเช่นนั้นตอนกินข้าวดื่มหนักไปถูกเอื้อหูเจ้าหนูน้อยจอมฉลาดหลอกจนน่วมแม้แต่ตาประทับเจ้าเมืองก็ยังยกให้ไปกับมือกลับมาถึงจวนเจ้าเมืองเขาก็สั่งสุราตอนนั้นเขาอยากกลับมาเอาตาประทับเจ้าเมืองคืนอยากให้พ่อบ้านช้างเตรียมม้าไปวังร้อยบุปผาด้วยซ้ำพ่อบ้านช้างถามว่าเพิ่งกลับมายายจะไปอีกแล้วเขามาคิดคิดดูไม่เหมาะจริงๆนั่นแหละจึงตัดสินใจค่อยไปทวงจากเอ้อโหวันพรุ่งนี้แทนหากเป็นเมื่อก่อนเขาไม่มีทางให้ความสำคัญ กับตาประทับ เข้าเมืองเช่นนี้แต่อธิบายไม่ถูกเหมือนกันตลอดบ่ายที่คลุกคลีกับพวกเด็กๆมีบางอย่างในใจเขาค่อยๆเปลี่ยนแปลงอยู่เงียบๆสรุปแล้วสรุปอีกก็คือพอหัวร้อนขึ้นมาก็วางตาประทับเจ้าเมืองเอาไว้ก่อนเลยจากนั้นเขาถูกชยาโหอี้ทำร้ายรู้เอาเทียนอยู่นานไม่ได้จึงกลับไปแล้วก่อนจะกลับซิ่งเอ๋อเอาลูกอมถั่วร้อนๆมาให้เขาถุงหนึ่งเซลเซลเว่ยชิงและลิงอินนั่งล้อมโต๊ะหินในลานเรือนจดจ้องตาประทับเจ้าเมืองตรงหน้าตาไม่กระพริบพูดอะไรหน่อยสิเว่ยชิงเอ่ยขึ้นเซลเซล หากตาประทับเจ้าเมืองหายไปเอ้อหูคงเสียใจเว่ยชิงเงียบเว่ยชิงหันมองลิงอินต่อลิงอินสูดหายใจลึกพอเขาเสียใจต้าหูกับเสี่ยวหูก็จะดีสีตีเป่าปอบให้เขาอารมณ์ดี ในหัวเว่ยชิงผุดภาพขึ้นมาเว่ยชิงเอ่ยกับลิงอินว่า ดังนั้นเจ้ารีบขึ้นเป็นเจ้าเมืองเสียแล้วเอาตาประทับเจ้าเมืองให้เอื้อหูเล่นทุกวันลิงอินเงียบคุยเล่นกับพอประมาณพวกเขาก็รีบเข้าเรื่อง หาสาเหตุที่ชยาโหอี้ไม่สังหารโมวังร้อยบุพาเจอเสียทีในมือเขาไม่มีตาประทับเจ้าเมืองสั่งการสำนักบนกองไม่ได้โดยเฉพาะสี่สำนักใหญ่ ดังนั้นเขาทำได้เพียงตัดปีกวังร้อยบุพาออกเสียก่อนรวมถึงเริ่มติดสินบนและควบคุมสำนักต่างๆในปริมาณมากซูเซียวถามว่าเขาจะเดาได้หรือไม่ว่าตาประทับเจ้าเมืองอยู่ที่ใดเว่ยชิงครุ่นคิดเอ่ยว่าเขาน่าจะเดาไม่ออกหากเดาได้แล้วก็ คงส่งคนมาขโมยไปนานแล้วยิ่งไปกว่านั้น ก่อนหน้านี้เขาท้าทายวังร้อยบุพาสารพัดก็เพื่อลองยังเชิงว่าในมือหลิงอินมีตาประทับเจ้าเมืองหรือไม่หากหลิงอินมีคงเอาตาประทับเจ้าเมืองมาปรากฏตัวแต่แรกแล้วโซเซียลพยักหน้าพี่รองพูดมีเหตุผลจากนั้นเขาก็หันมองหลิงอินต่อจากนี้เจ้าคิดจะทำเช่นไรหลิงอินไม่เอ่ยคำ เว่ยชิงเอ่ยสืบทอดตำแหน่งเจ้าเมืองเป็นวิธีเดียวที่จะเป็นปฏิปักษ์กับชยาโฮอี้ได้ พวกเขาต่างรู้แจ้งแก่ใจดี ว่าลิงอินไม่มีเจตนาจะกลับคืนสู่ตระกูลชยาโฮเพียงแต่สถานการณ์ยามนี้ไม่เอื้ออำนวยเลย หากพวกเขาไม่ตายชยาโฮอี้ก็ต้องตาย ซูเซียวไม่ได้พูดอะไรทำนองว่าไม่ว่าเจ้าจะตัดสินใจอย่างไรพวกเราล้วนสนับสนุนเจ้าเรื่องนี้เกี่ยวข้องกับความเป็นความตายของทุกคน จะทำตามอารมณ์โดยไร้เหตุผลไม่ได้เว่ยชิงหันมองลิงอินพลางเอ่ยว่าเจ้ารีบตัดสินใจให้เร็วที่สุดเกรงว่าพวกเราจะเหลือเวลาไม่มากแล้วชยาโฮอี้ไม่มีทางนั่งรอความตายอยู่เฉยๆเขาไม่ได้ตาประทับเจ้าเมืองมาครองก็ต้องคิดหาวิธีอื่นในการออกคำสั่งสำนักใหญ่ ไม่ตัดวิธีไหนทิ้งทั้งนั้นซูเซียวเอ่ยยามนี้ยังมีอีกปัญหาหนึ่งชยาโฮอี้แพร่ข่าวเลยว่าลิงอินทำร้ายเจ้าเมืองออกไปต่อให้พวกเราเอาตาประทับเจ้าเมืองออกมาชยาโฮอี้ก็สามารถบอกได้ว่าพวกเราแย่งมันไปอีกทั้งยังเป็นหลักฐานยืนยันว่าลิงอินปีตุฆาตได้พอดีด้วยโอยชิงถูกต้องโซเซียลขมวดคิ้วจากสถานการณ์ไม่อำนวยของพวกเราจริงๆชยาโฮอี้ตาเท่านี้เจ้าเล่ห์เพทุบายจริงๆหากบอกว่ารอบคอบไม่มีช่องโหว่ก็ไม่เกินจริงแต่ว่าพอเขาคิดว่ารอบคอบเกินไปละสิจึงกล่าวต่อรองกับตาประทับเจ้าเมืองไปทางเซี่ยจินเนียนมีข่าวคราวมาบ้างหรือไม่เว่ยชิงถามเซียวเซียวสายหน้าเซี่ยจินเนียนถูกขังอยู่ในคุกใต้ดินมีสุนัขล่าเนื้อเฝ้าอยู่โดยรอบแม้แต่อูฮูยังบินเข้าไปไม่ได้ณคุกใต้ดินมืดมิดอับชื้นเซี่ยจินเนียนนั่งขัดสมาธิอยู่บนพื้นหลังพิงผนังแข็งๆเย็นเยียบดุจน้ำแข็งทันใดนั้นประตูห้องขังก็เปิดออกชยาหัวเจิงสีหน้าพยองเดินเข้ามา ตอนที่หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบสามทักษะเอาตัวรอดของพี่จินเซี่ยจินเนียนหลับตาพักผ่อนราวกับไม่รู้ว่ามีคนเข้ามาชยาหัวเจิงกดตามองตามไปยังเขาเอ่ยเหน็บแนมว่าเจ้ากินดื่มได้นอนหลับดีทีเดียวเอ่ยจบเขาหันหน้าไปมองพัสดีที่อยู่ด้านข้างพวกเจ้าปฏิบัติรับใช้คุณชายรองเช่นนี้หรือพัสดีก้มหน้าลงต่ำคือว่าร่างกายของคุณชายรองรับไม่ไหว ทางเจ้าเมืองยังบอกว่าต้องไว้ชีวิตเขาเพราะข้าน้อยกลัวว่าไม่ทันระวังจะทรมานคนจนตาย คุณชายรองเป็นบุตรบุญธรรมเพียงคนเดียวที่ไม่มีวรยุทธ์โคกใต้ดินของจวนเจ้าเมืองก็มีแต่ทัณฑ์ทรมานหนักๆสุ่มเลือกมาใช้กับคุณชายรองสักอย่างหนึ่งล้วนสามารถเอาชีวิตคุณชายรองได้พัสดีไม่กล้าจริงๆชยาหอเจิงเข้นเสียงเย็นเอ่ยว่าเจ้าถอยไปก่อนขอรับพัสดีถอยออกไปเหมือนได้ปลดภาระหนักอึ้งลงห้องขังห้องนี้เป็นห้องที่ชยาหอเจิง เคยอยู่ที่ต่างกันคือตอนนั้นชยาหอเจิงนอนอนาถยิ่งกว่าเซี่ยจินเนียนมากนัก ชยาหอเจิงเอ่ยด้วยสีหน้าเหน็บแนมว่าสมคบกับลิงอินขึ้นเรือผิดลำเคยคิดบ้างหรือไม่ว่าจะมีสักวันที่ตัวเองตกต่ำเช่นนี้ยามนี้ถึงตาข้าดูเรื่องตลกของเจ้าแล้วสิเซี่ยจินเนียนลืมตาขึ้นนิ่งๆภายใต้สภาพภายนอกอันอเนจอนาถในแววตากับไร้แววจำนนและตื่นตระหนกเลยแม้แต่น้อยเช่นนั้นพี่ใหญ่รู้สึกว่าน่ามองหรือไม่ชยาหัวเจิงมองใบหน้าที่โดดเด่นกว่าพี่น้องคนในดวงนั้น รวมถึงแววตาไร้แววตระหนกนั่นก่อนหรี่ตาลงเล็กน้อยยกเท้าถีบใส่เขาเซี่ยจินเนียนถูกถีบกลิ้งกับพื้นพัสดีรีบเอ่ยขึ้นว่าคุณชายใหญ่ไม่ได้นะขอรับหากถึงตายขึ้นมาท่านเจ้าเมืองลงโทษมาแล้วก็ ชยาโหเจิงเอ่ยเสียงเย็นท่านปู่ข้าลงโทษลงมาข้าจะรับไว้เองเราพัสดีมองหน้ากันอยากเกลี้ยกล่อมแต่ก็ไม่กล้าส่งเสียงอีกเซี่ยจิเนียนปาดคราบเลือดตรงมุมปากออกนิ่งๆแล้วลุกขึ้นนั่งอย่างไม่แข็งกร้าวจนดูเย่อหยิ่งเกินไปสภาพนี้ไม่ทำให้ชยาโหเจิงหายโมโหไม่พอ ยังจะสามารถต่อยหมัดใส่ดอกฝ้ายด้วยชยาโหเจิงโมโหหนักกว่าเดิมเจ้าหญิงยาโสอะไรของเจ้าคิดจริงๆหรือว่าวังร้อยบุพาจะยังสามารถช่วยเจ้าออกไปได้เออ วังร้อยบุพาอย่าว่าแต่จะปกป้องใครเลยเพราะตัวเองยังเอาตัวไม่รอดเรารอรับความตายแต่โดยดีเสถิดเซี่ยจิเนียนเอ่ยในเมื่อไม่ช้าก็เร็วก็ต้องตายแล้วพี่ใหญ่กำลังรออะไร ชยาโหเจิงกำหมัดแน่นตาประทับเจ้าเมืองอยู่ที่ไหนเซี่ยจิเนียนมองเขาอย่างเอื้อระเหยที่แท้พวกเจ้ายังไม่มีตาประทับเจ้าเมืองนี่เองชยาโหเจิงเอ่ยเสียงเย็นเจ้าลำพองให้มันน้อยๆหน่อยมีตาประทับเจ้าเมืองหรือไม่ไม่ช้าก็เร็วท่านปู่จะครองทั้งเกาะได้อยู่ดีหากฉลาดหยุดเสแสร้งตีหน้าเซื่ออยู่ตรงนี้แล้วบอกที่อยู่ของตาประทับเจ้าเมืองมาบางทีข้าอาจจะให้เจ้าไปสบายหน่อยไม่เช่นนั้นพวกเขาไม่กล้าแตะต้องเจ้าไม่ได้หมายความว่าข้าจะไม่กล้าเซี่ยจินเนียนทอดมองเขาอย่างเย็นชาชยาโฮชิงชักจิบเย็นเยียบดุจน้ำแข็งออกมา ตบคมมีดบนใบหน้ารูปงามของเขาเบาๆข้าจะค่อยๆปาดเนื้อของเจ้าออกมาทีละนิดทีละนิดต้มให้สุกป้อนให้เจ้ากินเซี่ยจินเนียนมีประกายเย็นเยียบว่าผ่านแววตา ชยาโฮเจิงยิ้มเหน็บคิดได้หรือยังเซี่ยจินเนียนหันหน้าหนีเอ่ยอย่างเย็นเยียบดุจน้ำแข็งตาประทับเจ้าเมืองอยู่ที่กลุ่มพันธมิตรเมืองสังหารหากอยากได้ก็ไปเอาเอง ชยาโฮเจิงขมวดคิ้วตาประทับเจ้าเมืองไปอยู่ที่กลุ่มพันธมิตรมือสังหารได้อย่างไรเซี่ยจินเนียนเอ่ยนอกจากกลุ่มพันธมิตรมือสังหารแล้วยังมีที่ใดที่เฝ้าตาประทับเจ้าเมืองไว้ได้อีกชยาโฮเจิงเงียบงันกลุ่มพันธมิตรมือสังหารเป็นผู้นำของสี่สำนักใหญ่เป็นกลุ่มที่มีศักยภาพแข็งแกร่งที่สุดบนเกาะแห่งนี้อย่ามองเพียงว่างานประลองใหญ่คราวนี้แพ้อนาถหากว่าด้วยเรื่องศักยภาพโดยเฉลี่ยของศิษย์กลุ่มพันธมิตรมือสังหารเหนือชั้นกว่าสำนักต่างๆด้วย นอกจากนี้กลุ่มพันธมิตรมือสังหารยังเป็นสำนักใหญ่ที่ทิฐิสูงที่สุดบนเกาะแห่งนี้ วังร้อยบุพาดีร้ายอย่างไรก็ยังมีคนทรยศอินเสียออกมาแต่กลุ่มพันธมิตรมือสังหารนั้นชยาโฮอี้แอบลองอยู่หลายหนแล้วล้วนไม่อาจดึงเข้ามาอยู่ฝ่ายตนได้นี่หาชัยเพอเจียงกวนเชาจงรักภักดีต่อชยาโฮชิงมาก แต่คนผู้นี้ไม่สนใจจะมีส่วนร่วมความขัดแย้งบนเกาะตั้งอกตั้งใจเป็นหนึ่งในใต้หล้าอย่างเดียวชยาโฮชิงออกคำสั่งเองเขาจะปฏิบัติตามหากไม่สั่งเขาก็จะยินดีแซงตายท่านพ่อบุญธรรมน่าจะกระจ่างแจ้งในข้อนี้ดีจะฝากตาประทับเจ้าเมืองไว้ที่เขาได้อย่างไรชยาโฮเจิงเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งมองเซี่ยจินเนียนเจ้าโปปดเซี่ยจินเนียนเอ่ยอย่างไม่ถูกไม่ร้อน ท่านพ่อบุญธรรมรู้ว่าท่านปู่มีจิตใจทะเยอทะยานมาตั้งแต่แรกแล้วก่อนจะไปพบท่านปู่จึงได้เตรียมเผื่อเรื่องไม่คาดฝันไว้เขาให้คนนำตาประทับเจ้าเมืองไปให้กลุ่มพันธมิตรมือสังหารก่อนในขณะเดียวกันก็แนบสารแต่งตั้งผู้สืบทอดไปด้วยฉบับหนึ่งเกรงว่าตนจะเจอเรื่องไม่คาดฝันชยาโฮเจิงเอ่ยเสียงอย่างตื่นเต้นว่าผู้สืบทอดคือ เซี่ยจินเนียนเอ่ยย่อมไม่ใช่เจ้าและไม่ใช่ข้าชยาโหเจิงกำหมัดแน่นอินลิน เขากัดฟันกอดเช่นนั้นเหตุใดกลุ่มพันธมิตรมือสังหารจึงสังหาร แม่ใหญ่ไม่แซงที่จะเป็นปู่ขึ้นครองตำแหน่งเจ้าเมืองเลยเล่า เซี่ยจินเนียนเอ่ยโดยไม่เปลี่ยนสีหน้าว่าเจ้าคิดจะ ว่าท่านพ่อบุญธรรมโง่เขลาปานนั้นเชียวหรือหากกลุ่มพันธมิตรมือสังหารรู้แม้แต่พวกเจ้าก็อยู่ไม่ไกลจะรู้เรื่องนี้แล้วกระมัง กล่องนั้นปิดผนึกไว้กลุ่มพันธมิตรมือสังหารไม่รู้ว่าท่านพ่อบุญธรรม ให้พวกเขาดูแลรักษาสิ่งใดข้าเดาว่าท่านพ่อบุญธรรมก็คงไม่มีเวลาได้สั่งเสียอินลินเช่นกันชยาหัวเจิงยามนี้เชื่อไปถึงเจ็ดแปดส่วนแล้วเจ้าหมายความว่าอินลินไม่รู้เรื่องนี้อย่างนั้นหรือเซจินเนียนเช่นเสียงเฮอ พอเขารู้พวกเจ้าได้ยึดครองจวนเจ้าเมืองอีกหรือเรื่องนี้เรียงร้อยได้ช่องโหว่ยิ่งนัก แม้แต่จุดที่น่าสงสัยยังอธิบายได้สมเหตุสมผลชยาโหเจิงยังคงเหลือความสงสัยอยู่ส่วนสุดท้าย เซี่ยจินเนียนเอ่ยอย่างไม่แยแสว่าเจ้าสงสัยว่ากำลังใจกล้าบ้าบินหลอกลวงเจ้าซ้ำยังไม่มั่นใจในฝีมือการบีบคนให้รับสารภาพด้วยใช่หรือไม่เฮ้อ ชยาโหเจิงแค่นเสียงเย็นสิ่งตอบแทนของการที่เจ้าโป้ปดคือการทรมานกว่าถูกเฉือน พันหนร้อยหนเป็นร้อยเท่าเอ่ยจบเขาสะบัดแขนเสื้อออกไปเซี่ยสวินที่ถูกขังอยู่ห้องข้างๆขยับมาหาสองมือจับแผ่นไม้ประตูขังเอาไว้เอ่ยเสียงบอกว่าคุณชายพวกเขาจะเชื่อหรือไม่เซี่ยจินเนียนเอ่ยครึ่งหนึ่ง เยสวินเอ่ยอย่างกังวลแต่ขอแค่พวกเขาส่งคนไปกลุ่มพันธมิตรมือสังหารก็จะความแตกโดยไม่ต้องทำอะไรเลยนะนั่นสามารถมีชีวิตอยู่ต่อไปได้อีกสองวันแล้วเซี่ยจินเนียนทอดมอง แสงจากจันทราที่ลอดเข้ามาช่องกำแพงบางคนเกิดมาไม่เสียดายชีวิตแต่บางคนมีแค่ชีวิตอยู่พยายามสุดกำลังที่มีแล้วเยสวินมองคุณชายที่เป็นที่นี้ดวงใจดุจมีดกรีดแทงเจ้าเมืองเคยรับเลี้ยงบุตรบุญธรรมไม่น้อยสุดท้ายเหลืออยู่เพียงสี่คนสำหรับกอพันบรรพตที่มีแต่เดิมก็เชิดชูวรยุทธ์ความทุกข์ยากในจวนเจ้าเมืองของคุณชายในหลายปีมานี้คนอื่นไม่อาจจินตนาการได้เลยชยาโหเจิงไปที่เรือนชยาโหอีเล่าถ้อยคำของเจ้ารองให้ฟังตามจริง ไม่ได้ใส่สีตีใครอย่างไรเสียเสียจิเนียนก็ได้รอยเรียงไร้ช่องโหว่ยิ่งนักไม่มีที่ให้ชยาโหเจิงได้แสดงศักยภาพเลยแม้แต่น้อยสำหรับเจ้าเมืองชยาโหอีการที่ไปกุมพันธมิตรมือสังหารเพื่อค้นหาความจริงไม่ใช่เรื่องยากหากเซี่ยจินเนียนโป้ปดกลับไปค่อยจัดการเขาให้ดีก็สิ้นเรื่อง หากเซี่ยจินเนียนกล่าวมาด้วยความเป็นจริงเช่นนั้นพวกเขาก็ชิงตาประทับเจ้าเมืองกลับมาแน่นอนว่าการแย่งชิงของกลุ่มพันธมิตรมือสังหารย่อมมีความลำบากไม่น้อยชยาโหเจิงคุ้นคิดก่อนเอ่ยอย่างปราดเปรื่องว่าท่านปู่ข้ามีเรื่องหนึ่งในเมื่อเป็นสิ่งที่ทิ้งไว้ให้อินลินขอแค่ปลอมตัวเป็นอินลินไปเอาก็ได้มาครอบครองแล้วไม่ใช่หรือชยาโหอี้เอ่ยไม่ได้เพราะเหตุใดชยาโหเจิงไม่เข้าใจ ชยาโหอี้เอ่ย เจียงกวนเชากับเว่ยซุยเป็นศัตรูคู่แค้นกัน อินลินจะช่วยเหลือเว่ยซุยหลายครั้งหลายคราเจียงกวนเชาอาจไม่ทำตามอินลินก็ได้เช่นนั้นควรทำเช่นไรชยาโหเจิงทำ ชยาโหอี้เอ่ยจบความในลึกล้ำว่าให้พ่อบ้านช้างไป ตอนที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ โอโหสร้างความชอบชยาโฮเจิงขมวดคิ้วเอ่ยอย่างกังวลว่าเขาหรือเขาเป็นคนสนิทของท่านพ่อบุญธรรมเกิดเขาได้หนังสือแต่งตั้งผู้สืบทอดอินลินกับตาประทับเจ้าเมืองไปเขาจะต้องคิดหาวิธีส่งไปยังวังร้อยบุปผาแน่ชยาโฮอี้เอ่ยน้ำเสียงแหบพร่ามีแค่เขาไปจึงจะสามารถพบเจียงกวนเฉาได้เรื่องนี้เจ้าไม่ต้องสอดมือมายุ่งอีกข้าจะจัดการเองชยาโฮเจิงชะงักก่อนก้มหน้าประสานมือเอ่ยขอรับท่านปู่หลังจากเขากลับไปองครักษ์อาภรณ์ดำนายหนึ่งก็เดินเข้ามาจากห้องข้างๆหากมินหนิงวานอยู่ด้วยจะต้องจำได้แน่ว่าเขาคือบุรุษที่แฝงตัวเข้ามาในสำนักเทียนอี้คืนนั้นเพื่อทวงแผนที่ซ่อนสมบัติจากนางตำแหน่งเทียบเท่ากับฮวาคุยอาภรณ์เขียวเป็นหนึ่งในสี่ยอดฝีมือข้างกายชยาโฮอี้นายท่านชายอาภรณ์ดำประสานหมัดคำนับจากนั้นเขาทอดมองแผ่นหลังชยาโฮเจิงที่หายลับไปในรัตติกาลสีมืดเอ่ยว่าเหมือนว่าคุณชายใหญ่จะค่อนข้างผิดหวังรู้สึกว่าท่านจะไม่ให้ความสำคัญแก่เขามากพอปล่อยเขาไปชยาโฮอี้เอ่ยขอรับชายอาภรณ์ดำไม่สนใจชยาโฮเจิงอีกชยาโฮอี้เอ่ยเจ้ากับพ่อบ้านชังไปกลุ่มพันธมิตรมือสังหารสักคนชายอาภรณ์ดำถามว่าข้าน้อยจะบอกพ่อบ้านชังอย่างไรดีชยาโฮอี้เอ่ยถ่ายทอดถ้อยคำที่ชยาโฮจินบอกชยาโฮเจิงให้เขาฟังข้าน้อยทราบแล้วชายอาภรณ์ดำรับคำก่อนหยุดเว้นแล้วถามอีกว่าแต่ว่าถ้อยคำชยาโฮจินเชื่อถือได้หรือเกิดตาประทับเจ้าเมืองไม่ได้อยู่ที่กลุ่มพันธมิตรมือสังหารชยาโฮอี้เอ่ยด้วยสีหน้าเฉยเมยไม่รู้จะอยู่หรือไม่เจ้าก็ฆ่าเจียงกวนเฉาให้ข้าซะฆ่าเจียงกวนเฉาหรือชายอภรณ์ดำนิ่งอึ้งเขาเข้าใจจิตสังหารของนายท่านที่มีต่อเจียงกวนเฉานายท่านคิดจะปราบกลุ่มพันธมิตรมือสังหารจนใจที่เจียงกวนเฉาเป็นพวกมีทิฐิหัวรั้นมีแต่ต้องกำจัดเจียงกวนเฉาทิ้งกลุ่มพันธมิตรมือสังหารเป็นมังกรไร้หัวจึงกลายเป็นของก้นกรุของนายท่านทว่าอาศัยแค่ศักยภาพของเขาเกรงว่าจะสามารถสังหารเจียงกวนเฉาได้ราวกับมองออกถึงความกังวลของเขาชยาโฮอี้เอ่ยขึ้นนิ่งๆว่าเจียงกวนเฉาบาดเจ็บสาหัสยามนี้ฆ่าเขาง่ายเสียยิ่งกว่าพลิกฝ่ามือสิ่งที่เจ้าต้องการคือโอกาสเข้าใกล้เขาเพราะบ้านชังจะสร้างโอกาสนั้นให้เจ้าเองเพียงแต่ว่าหลังจากฆ่าเขาแล้วเจ้าอาจจะไม่อาจมีลมหายใจออกมาจากกลุ่มพันธมิตรมือสังหารได้กลุ่มพันธมิตรมือสังหารมียอดฝีมือเกินกาจดุจมวลเมฆโดยเฉพาะเหล่าศิษย์ของเจียงกวนเฉาแต่ละคนล้วนไม่ธรรมดาชายอภรณ์ดำไร้ความลังเลคุกเข่าลงข้างหนึ่งเอ่ยเหมือนเห็นความตายดังคืนสู่มาตุภูมิชีวิตของซางหลางนายท่านเป็นคนมอบให้ซางหลางยินดีบุกน้ำลุยไฟเพื่อนายท่านตายหมื่นครั้งไม่ลังเลสีหน้าชยาโฮอี้เฉยเมยดังเดิมไปเตรียมตัวเสียครับชายอภรณ์ดำออกจากเรือนไปเขาเปลี่ยนเป็นเครื่องแบบองครักษ์ของโจรเจ้าเมืองทำผมให้ยุ่งเล็กน้อยวิ่งอยู่กับที่สองสามทีก่อนจะหอบหายใจไปที่ห้องของพ่อบ้านชังท่านพ่อบุญธรรมพ่อบ้านชังได้ยินเสียงคนหูก็รีบเปิดประตูปล่อยให้คนเข้ามาดึกดื่นป่านนี้แล้วเจ้ามาได้อย่างไรไหนว่าไปงมศีรษะนายท่านเจ้าเมืองไม่ใช่หรือคืบหน้าหรือไม่ สางหลางเอ่ยอย่างเจ็บปวดสุดจะเปรียบยังไม่เจอเลยขอรับเราพี่น้องกำลังหากันอยู่ข้าเป็นห่วงท่านจึงกลับมาดูว่าท่านก่อน หลายวันนี้ท่านสบายดีกระมังนายท่านรองได้สร้างความลำบากใจให้ท่านหรือไม่ พ่อบ้านช้างให้เขาลดเสียงลงก่อนออกไปมองนอกประตูเมื่อแน่ใจว่ารอบด้านไร้คนจึงรีบงับประตูห้องขัดดานไว้ดึงเขามานั่งบนเก้าอี้เขายังไม่ได้สร้างความลำบากใจให้ข้าในตอนนี้สางหลางเอ่ยอย่างร้อนรนว่าท่านพ่อบุญธรรมท่านอย่าได้ไปยุ่งกับเขาเด็ดขาดเชียวพ่อบ้านช้างถอนใจเอ่ยว่าข้ารู้เจ้าก็เหมือนกันในบรรดาองครักษ์เกรงว่าจะมีริ้วล้อของเขาไม่น้อยเจ้าระวังตัวหน่อยอย่ามาหาข้าอีกเกิดคนเห็นเข้าจะไม่ดีต่อตัวเจ้าเองสางหลางสีหน้าจริงจังเอ่ยว่าดูท่านพ่อบุญธรรมพูดเข้าสิตอนนั้นหากไม่ได้ท่านพ่อบุญธรรมข้าคงหิวตายอยู่ข้างทางไปแล้วเป็นท่านพ่อบุญธรรมที่เก็บข้ามาเลี้ยงซ้ำยังให้งานในจวนเจ้าเมืองข้าทำ ท่านพ่อบุญธรรมขอแค่ท่านบอกมาคำเดียวข้าจะรีบพาท่านหนีจากจวนเจ้าเมืองทันทีพ่อบ้านช้างเอ่ยอย่างกลุ้มใจร่างของท่านเจ้าเมืองยังหาไม่เจอครบเลยข้าหนีไปยามนี้จะหักใจได้อย่างไรสางหลางเอ่ยท่านคุมความขัดแย้งของตระกูลชยาโหไม่ได้หรอกพ่อบ้านช้างเงียบงันไม่เอ่ยคำสางหลางแววตาเป็นประกายวาบแต่ว่าท่านพ่อบุญธรรมเมื่อครู่นี้ตอนข้ามาได้ยินนายท่านรองสนทนากับคุณชายใหญ่เข้า พ่อบ้านช้างรีบถามทันทีพวกเขาคุยอะไรกันสางหลางเอ่ยที่แท้นายท่านรองก็ไม่ได้มีตาประทับเจ้าเมืองพ่อบ้านช้างเอ่ยเรื่องนี้ข้าเดาได้แล้วหากเขามีตาประทับเจ้าเมืองคงลงมือกับเจ้าวังน้อยไปนานแล้วน่าสงสารท่านเจ้าเมืองก่อนตายยังโดนเขาหลอกให้ไปจับคนที่อยู่ยงเป็นไปได้มากที่คนผู้นั้นจะเป็นคนที่เขาหามาเอง เพราะไม่มีท่านเจ้าเมืองก็เข้าแผนการของพวกเขานี่จึง เกิดเหตุจบอย่างการที่หัวกับตัวศพอยู่คนละที่กันที่แท้ท่านก็คิดเช่นนี้สางหลางเอ่ยโดยไม่เปลี่ยนสีหน้าว่าข้ายังได้ยินคุณชายใหญ่บอกอีกว่าท่านเจ้าเมืองเดาได้แต่แรกแล้วว่าตัวเองอาจโดนนายท่านรองลอบเล่นงานจึงส่งตาประทับเจ้าเมืองกับหนังสือแต่งตั้งผู้สืบทอด ไปยังกลุ่มพันธมิตรเมื่อสังหารล่วงหน้าพระบ้านฉางพงว่าคุณชายใหญ่ไปทราบเรื่องนี้จากที่ใดเขาถูกขังในคุกหลวงมาโดยตลอดไม่ใช่หรือการเคลื่อนไหวของเจ้าเมืองไม่มีทางบอกเขากระมังสางหลางถอนใจเอ่ยพวกเขาใช้ทันทรมานคุณชายรองแล้วครับพอบ้านฉางกระจ่างคุณชายรองหมู่นี้เขาได้รับความสำคัญจากท่านเจ้าเมืองมากจริงๆ ท่านเจ้าเมืองมอบธุระให้เขาไปจัดการไม่น้อยได้บอกหรือไม่ว่าจะแต่งตั้งผู้ใดเป็นผู้สืบทอดสางหลางเอ่ยเจ้าวังน้อยอินครับนายท่านรองกับคุณชายใหญ่หมายจะเดินทางไปกุมพันธมิตรเมืองสังหารในเช้าพรุ่งนี้พอบ้านช้างขมวดคิ้วเอ่ยพวกเขาอยากได้ตาประทับเจ้าเมืองและทำลายหนังสือแต่งตั้งผู้สืบทอดไม่ได้การจะไปพวกเขาทำสำเร็จไม่ได้สางหลางเอ่ยเริ่มใส่ใจจริงว่าพวกเรายับยั้งไม่ได้หรอกเพราะบ้านช้างกำหมัดเอ่ยว่ายับยั้งไม่ได้ก็ต้องยับยั้งเจ้าพาข้าออกจากจวนเจ้าเมืองพวกเราไปกุมพันธมิตรเมืองสังหารกันคืนนี้เลยจะต้องรีบเอาของท่านเจ้าเมืองมาตัดหน้าพวกเขาให้ได้สางหลางหวังพระบ้านช้างอย่างลุ่มลึกในเมื่อท่านพ่อบุญธรรมเอ่ยเช่นนี้แล้วข้าก็มีแต่ต้องทำตามแล้วบนหลังคาอีกาดำตัวหนึ่งกระพือปีกบินออกจากจวนเจ้าเมืองไปโอ้โหที่ปลอมตัวเป็นกาน้อยกระพือปีกเล็กๆจนควันชุยบินกลับวังร้อยบุพาด้วยความเร็วสูงสุดหมู่นี้จวนเจ้าเมืองคุมกันแน่นหนาพออินทรีทองกับเหยี่ยวเข้าใกล้ก็จะถูกสุนัขล่าเนื้อพบทำเอา พาหนะของอูฮูใช้การไม่ได้แล้วระแวกเรือนของชยาหงอี้เป็นสุนัขล่าเนื้อที่ดุสุดๆแม้แต่นกน้อยอย่างมันยังเข้าใกล้ไม่ได้พอดีที่ทางพ่อบ้านช้างไม่มีสุนัขล่าเนื้อมาเฝ้าสุดท้ายทำให้อูฮูแอบฟังได้ข้อมูลสำคัญมาคุณชายรองตาประทับเจ้าเมืองกรมพันธมิตรมือสังหารพ่อบ้านช้างท่านพ่อบุญธรรมเจ้าสารเลวออกเดินทางแล้วเหตุใดเรียกสางหลางว่าเจ้าสารเลวนะหรือพออูฮูเห็นเขาออกจากเรือนชยาโฮอี้นะสิแค่มองก็รู้ว่าเป็นคนทรยศพวกเดียวกันไม่มีทางดูผิดแน่นอนลางสังหรณ์บอกอูฮูว่าอาหารนกชุดนี้มหาศาลนัก พอมันตื่นเต้นขึ้นมาไม่มีเวลาแม้แต่จะมาเลียนแบบคำพูดเสี่ยวฮูแล้วสรุปประเด็นสำคัญอย่างชัดถ้อยชัดคำขณะนั้นเองซูเซียวเซียวยังคงนั่งอยู่ในลานเรือนกับเว่ยชิงและอินลินที่ต่างไปก็คือเว่ยดูหลังกับปุยปูเพิ่งจะกลับจากฝึกยศเสร็จทั้งสองฟังจนมึนงงไปหมดไม่เข้าใจว่านกน้อยตัวนี้มันกำลังพูดอะไรของมันซูเซียวแปลนิ่งๆว่าเซี่ยจินเนียนบอกว่าตาประทับเจ้าเมืองอยู่ที่กลุ่มพันธมิตรมือสังหาร พ่อบ้านช้างกับเจ้าลูกบุญธรรมสารเลวของเขาออกเดินทางไปเอาตาประทับแล้วโอ้โหกระพือปีกน้อยๆจนควันขโมงแกวกแกวก